สวัสดีครับเกษตรกรชาวนาทั่วไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ตรงกับเช้าวันที่ 26 ตุลาคม 2568 นะครับ ที่ท่านได้เห็นนี้นะครับก็คือแปลงข้าวเหนียวนะครับกข24สกลนคร72นะครับ ข้าวพันธุ์นี้เป็นข้าวนาปีครับตัวใหม่ล่าสุดของกรมการข้าวนะครับ ลักษณะลำต้นก็แข็งแรงครับสูง ประมาณ 95 เซนถึง 100 เซนนะครับ ข้าวพันธุ์นี้แต่ก็ได้ดีมากนะครับดูจากสภาพแปลงนาแปลงนี้ครับ ดอกสมบูรณ์มากครับ รวงเป็นก้อนๆฝากไปยังเกษตรกร ทั่วไทยทุกท่านนะครับที่ท่านสนใจเมล็ดพันธุ์ ที่จะนำไปปลูกใน ปีหน้านะครับ หากท่านสนใจท่านสามารถสั่งจองมาได้เลยนะครับที่เบอร์ 093-236-2463 นะครับ สวยงามมากเลยครับ ดูจากรวงข้าวนะครับ การแตกกอดีมากครับข้าวพันธุ์ใหม่กข24สกลนคร72ยังไงก็ฝาก กดไลค์ กดแชร์ ให้เพื่อนเกษตรกรชาวนา ได้รับทราบด้วยนะครับ ดูจากสภาพนาใน แปลงนี้นะครับ มีความสมบูรณ์มากเลยนะครับ ท่านใดที่สนใจเมล็ดพันธุ์นะครับก็สามารถโทรมาสั่งจองได้นะครับที่เบอร์ 093-236-2463 ครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจของนัทธนัจจ์ สิงห์ไชยไว้นะครับ ก็จะได้มีการอัปเดตให้ท่าน ได้รับชมเป็นช่วงๆนะครับ